วันนี้เป็นวันพฤหัสที่สี่ธันวาคมนะครับ ก็จะมาแนะนำหน้าไม้ หาปลานะครับ สี่ระบบนะครับหน้าไม้หาปลาสี่ระบบ ตัวนี้จะยิงได้สี่ระบบสี่แบบสี่อย่างนะครับ ระบบแรกก็คือยิงปลาก็ปกติอยู่แล้วนะครับ ระบบยิงปลาจะชักได้ถึงหกสิบนะครับ ตัวนี้ยิงปลาปกตินะครับ ชักได้ถึงหกสิบติด roller นะครับ ยิงปลาได้ ระบบที่สองก็คือยิงหนูนะครับถ้าเราอยากจะยิงหนูเราเราเราไม่ใช้ยิงหนูแบบแบบนี้ เราจะยิงหนูแบบนี้คือเข้าพุ่มเข้าอะไรมันไม่เกะกะนะครับเราก็ถอดปีกยิงปลาออกแล้วก็ ใช้ตัวยิงหนูตัวนี้นะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ตัวนี้นะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็มาใส่ตัวนี้พร้อมยางใช้ยิงหนูนะครับ ใช้ยิงหนูได้ นะครับ ระบบที่สาม ระบบที่สามยิงลูกเหล็ก นี่ครับยิงลูกเหล็กกลม หกจุดห้า หกจุดห้า มิล เหล็กแท่งแบบนี้ตัดยาวหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้ว จะตัดเฉียงเฉียงแหลมแหลมยิงแบบพังทลายไปเลยก็ได้ ยิงได้หมด นะครับ ใช้ล่าสัตว์นะครับอีหงอีเห็นตะกุงตะกวด นกกระรอกยิงได้หมดนะครับเละแน่นอนดูนะครับแบบนี้เละแน่นอนนะครับ หรือจะใช้ยิงลูกดอกแบบนี้นะครับ ใช้ยิงปลาแบบนี้ ลูกดอกแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ผูกสายข้างหลังแล้วก็ยิงได้นะครับ หรือจะยิงทิ้งไปเลยก็ได้นะ ยิงได้หมด แล้วก็ยิงลูกดอกแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ระบบที่สี่ก็จะมายิงพวกลูกดอกแบบนี้นะครับ ลูกดอกธนูนะครับ ลูกดอกธนูนะครับ เราทำเองก็ได้นะครับ ลูกดอกธนูเราจากไม้ไผ่หรือเอาไม้ตะเกียบมาทำก็ได้นะครับ ไว้ยิงกบยิงหนู <coughs> ยิงนกยิงอะไรยิงได้หมดนะครับ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ยิงได้นะครับ ผมเคยยิงมาแล้วนะครับ ยิงนกยิงอะไรได้นะครับ หรือไม่เราก็ไปหาซื้อลูกดอกที่เขามีขายนะครับ เป็นดอก ไฟเบอร์ ดอกพลาสติก หรือดอกอะไรที่เขาขายตาม Lazada อะไรก็มีขายนะครับใส่ได้ทุกขนาดนะครับ ใส่ได้ทุกขนาดนะครับ ลูกดอกนี้ไม่จำเป็นว่าจะขนาดไหนใส่ได้หมดนะครับ กี่มิลกี่มิลความใหญ่นะครับ ใส่ได้ทุกขนาดทุกแบบ นะครับ ลูกดอกยิงหนูแบบนี้นะครับ ไม่มีเงี้ยง ยิงหนูได้นะครับ ไม่ต้องใส่เงี้ยงนะครับ เราก็ตัดเหล็กเอาเอง เราแหลมๆไปยิงหนูได้ เราไม้ไผ่ยาวๆยิงหนูได้นะครับ หรือจะยิงแบบมีเงี้ยงก็ยิงได้นะครับ เจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทย <coughs> นะครับ หน้าไม้หาปลาสี่ระบบนะครับ สามารถติดกล้องได้ ติดเลเซอร์ได้นะครับ มีที่ติดกล้องติดเลเซอร์ให้เรียบร้อย นะครับ เป็นสี่ระบบ เจ้าเดียวนะครับ เจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆจำเอาไว้ นะครับ ยังไม่มีใครทำนะครับสี่ระบบ ยิงได้หลากหลาย ความยาวนะครับ ปลายถึงท้ายร้อยสิบสามเซนติเมตรนะครับ ปลายถึงท้ายร้อยสิบสามเซนติเมตรระยะยิงปลาก็สูงสุดชักอยู่ที่หกสิบนะครับ ถ้ายิงปลาชักอยู่ที่หกสิบ นะครับ อ่า นะครับ ใครสนใจทักทายมาได้นะครับ หน้าไม้ยิงปลาสี่ระบบนะครับ สนใจทักทายมาได้ครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ยี่สิบสามใบแดงนะครับยี่สิบสามใบแดงนะครับยี่สิบสามใบแดงไม่รวมกล้องนะครับ ไม่รวมกล้อง นะครับ เป็นแค่อ่าตัวหน้าไม้นะครับ ไม่รวมกล้องนะครับ ไม่รวมกล้องนะครับ มาโชว์ให้ดูนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับ เพื่อนๆหน้าไม้สี่ระบบฝากไว้ด้วยนะครับ